โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ กับอาอายนะคะ ต้องบอกเลยว่าเมื่อวานนี้แอบขิงไว้ว่า เดี๋ยววันนี้เนาะแอนนี่โตเกียวมิวสิกจะต้องมาปะทะกับ อา ไอ เค อาร์ เอ็มอีสานนครศิลป์
โอ้โห
and มานิเอ
เออ
อ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอ่ะวันนี้นะคะ
ฮะ
ก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยสวัสดีน้องสาวคนสวยของเรานะคะมาแล้ว ก็คือหอก็เห็นมามือบ้านก่อนเนี่ย มันเป็นจังใดมันคือได้ตัดสินใจมาเร็วแท้หรือจังใดมันรอไม่ได้หรือยังไง
อ๋อ รีบ รีบฟักฟืนแล้วก็รีบไปกินต้มอึ่งไข่ค่ะทุกคนค่ะ
อืมอืม อ๋ออ๋อคือประเด็นคือไม่ได้อยากจะแบบว่าสลับฮืมไม่ยังมากมายคืออยากฟาวเฮดเพราะว่าอยากอะไรไปกินต้ม
ใช่ รีบ ใช่
ต้มอึ่งไข่
ใช่ค่ะ
โอ้จบแล้วเด้อพี่น้องปองป่าย
เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเบิดฤดูก่อนเนาะค่ะ
มันสิหมดฤดูก่อนเพราะฉะนั้นก็เลยต้องฟังว่าเฮดเพื่อที่จะไปกินต้มอึ่งไข่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้ก็คือเหตุผลของน้องแอนนี่คนสวยของเขานะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ตามหัวข้อแคปชั่นเราเลยว่า วันนี้มาเจอเจอกับน้องแอนนี่โตเกียวมิวสิกคนสวยของเรา วันนี้ก็น่าจะรู้กันดีแล้วเนาะว่ามาทำอะไรนั่นก็คือมาทำอะไรนะ
มาเห็นนมค่ะทุกคนค่ะ
มาเฮ็ดนม
มาอัพใส่เนาะค่ะ
มาอาบไซแล้วที่ที่เนี้ยนะที่ไอพูดเนาะว่า อ่า ไม่ได้มาทำนมเพื่อที่จะแบบว่าแต่งตัวสวยขึ้นแต่มาทำนมเพื่อที่จะเอาไปฟาดใครนะฟาดใครนะ
ฝาดพยากองวายุค่ะทุกคน
เอ อนะคะ เจอได้เลยใช่ไหมแต่เจอกันอีกสิบสี่วันเอาไปฟาดได้เลยเออ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะสวัสดีพี่ทุกคนด้วยนะคะสวัสดีพี่
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซีทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อย วันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้คือวันจริงและ วันนั้นแค่แบบทดลองเนาะมา consult มาคุยกับหมอเฉยๆแต่วันนี้วันจริงและรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นไม่เหมือนวันนั้นเลยค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่ามันเป็นวันที่ต้องผ่าตัดจริงแล้ว แต่ว่าแอบกลัวนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นการผ่าตัดครั้งใหญ่ในชีวิตเนาะค่ะเนาะใช่
อ่าอ่าอ่า ของตัวเองด้วยเนาะ แล้ว ขอถามจากหน้อยเนี่ยค่ะ มือขึ้นนี่เดี๋ยวค่ะว่าไปงานมาแมนบอ
แมนค่ะ
ได้นอนบอบัดนี่
อ๋อ ได้นอนบ้างค่ะตื่นเต้น
ตื่นเต้นอ่า
นอนบ่หลับ
นอนบ่หลับหิวข้าวก็กินบ่ได้แมนบอ
แมนค่ะ
ต้องโอ๊ตตอนนี้หิวหยัง
เออ หิวอึ่งไข่
เอา เอ็นดูอ่ะทุกคน
น่าอยากกินอึ่ง
เอ็นดูน้องมากน้องอยากกินอึ่งไข่ตอนนี้คือไม่อยากกินอะไรเลยอยากกินแค่อึ่งไข่อย่างเดียว
ใช่ค่ะทุกคน
<laughs> อ๋อแล้วที่นี้ตัวเองเขาเรียกว่าอะไรนะคือวันนี้เป็นวันจริงแล้วเนาะตื่นเต้นมันตื่นเต้นอยู่แล้วแล้วตัวเองแบบเขาเรียกว่าวางแผนยังไง เนี่ยวางแผนที่อ่าโอเคแหละวันนี้เป็นวันจริงแล้วเตรียมตัวมายังไงอืม
เตรียมตัวเตรียมใจมากกับ พ่อประมาณอยู่ค่ะแต่เพียงแค่ว่า มือนี้มันก็ตื่นเต้นแหมคุณพี่
อ่าวันตื่นเต้นกว่าวันนั้นไหม
มันตื่นเต้นมากกว่าวันนั้น
ถ้าให้คะแนนอ่ะวันนั้นว่าตื่นเต้นเราเนาะที่มา consult กับคุณหมอวันนี้ให้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยใช่ไหมคะวันนี้
อ่า ว่าเป็นรอยยี่เด้อ
แปดแปดสิบค่ะทุกคนค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นมากอืม
แต่ว่าเรื่องความปลอดภัยนี่หายห่วงเลยค่ะเพราะว่าหนูค่อนข้างที่จะมั่นใจในทางโรงพยาบาลว่า
อืม
ปลอดภัยแน่นอนนะคะเพราะว่ามีพี่ๆพยาบาลนะคะแล้วก็คนดูแลหลายเนาะค่ะเนาะ
อืม ใช่อย่างที่เราพูดคุยกันไปวันนั้นเนาะบริกงบริการอะไรอย่างเงี้ยอันไหนเบาอีกก่อนนะหาคุณผีคนอื่นของกับเขามาเป็นจังใดมือนั่น
ไม่ห่วง ใช่ค่ะ ทุกคนค่ะ
บรรยากาศโรงพยาบาลเฮา
บรรยากาศโรงพยาบาลเราคือน่ารักและอบอุ่นมากเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วทุกคนค่ะยางลงรถว่าแต่ลงรถเก่าแหละ
อืม
พี่รปภแลนเอาโฮมมาไม่ว่าจะเป็นไม่เกี่ยวนะคะว่าจะเป็นคนดังหรืออินฟลูเอนเซอร์
แลนอืม อ่า
ทุกคนคือเท่าเทียมกันหมดนะคะเพิ่นเพิ่นสิแลนกลางโฮมมาให้ยางต้อนรับสวัสดีดีมากเลยค่ะทุกคนแต่ว่าวันนี้หนูไม่ได้กินขนมปังนะคะเพราะว่าหนูจะผ่าตัดแล้ว
อ๋อแต่วันนั้น่ก็คือแบบว่าได้กินอย่างแน่ก่อน
<laughs> ใช ได้กินนมได้กินโอ้ยทุกคนค่ะน้ำส้มนะ
น้ำส้มได้กินโอ้ยหลายแห้งแมันมอ
ยังนั่งยังบ่หอดดากยังบ่หอดอันหมองนั่งอยู่เพิ่นเอามาให้แล้ว
เออ เออแต่มือนี้อยากกินอยู่แต่ว่ากินบ่ได้
กินไม่ได้ค่ะ
<laughs> อ่ะวันนี้มากับใครบ้างคะ
มากับคุณแม่แล้วก็น้องสาวค่ะ
โอ้ยกำลังใจเยอะมากทั้งคุณแม่ในไลฟ์เราอีกเยอะแยะมากมายเลยที่รอรอส่งกำลังใจให้น้องแอนนี่เนาะอ่ะบริการเราก็พูดไปแล้วความตื่นเต้นก็พูดไปแล้วแล้วก็วันนี้คืออยากจะฝากอะไรบ้างฝากอะไรบ้างว่าเนี่ยคุณพี่มันตื่นเต้นจังสันจังสี่เด้อมันเป็นจังใดแต่ว่าต้องยานเด้ออ่ะบอกมากันนะ
ใช่ ทุกคนคะฝากถึงแม่แม่คนไหนหรือว่าที่อยากสิให้สิเฮ็ดเอ่อเองในหัตถกรรมต่างๆเนาะค่ะเนาะอยากจะเฮ็ดเองหรือว่าให้ญาติพี่น้องน้องสาวลูกหลานอย่างจะสิอยากสิมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะหนูแนะนำโรงพยาบาล
อ่ะ อืมอืมอืม
เค อาร์ เอ็ม ด้วยค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าเรื่องความปลอดภัยเขาเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านแพทย์
อืม อืม
นะคะบอมีใบรับรองจังซี่เนาะค่ะทุกคนค่ะบ่แม่นคลินิกเถื่อนอย่างเด้อบ่แม่นเด้อ
อืม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแรงมาก
อย่าเด้อ อยู่นี่นะคะ
อ่า
รับรองนะคะสวยจบครบปังที่นี่ที่เดียวนะคะ
อื ม
มาเด้อค่ะทุกคนค่ะอย่าลืมติดตามนะคะทางเพจโรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม นะคะเพราะว่า
ขอบคุณมาก
เพิ่นสิมีโปรโมชั่นมาเรื่อยๆเพิ่นสิมีโปรโมชั่นมาเรื่อยๆมื้อนั้นหนูมานั่งเห็นนั่นเล่าไหลยวนฟินขับเอ้ยบ่แม่นฟินขับ
ๆอื ม อ่า อ่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ยวนอยู่ฟินคาเฟ่แม่นอยู่ฟินคาเฟ่เพิ่นไหลว่าโอ้ยผู้ใดอยู่ในไหลนี่เด้อสิได้โปรโมชั่นเท่านี้เท่านี้ลด
ฟินคาเฟ่ อ๋อ ใช
สามสิบเปอร์เซ็นต์
่
บ้างลดอ่า
นู่นนี่นั่นบ้างเนาะอืม
เครื่องราคาแน่อย่างจังซี่เนาะทุกคนค่ะต้องติดตามไว้เด้อบ่สั่นเดี๋ยวสิพลาดเด้อค่ะเด้อ
โอเค
แม่นค่ะ
อุ้ยน่ารักมากๆเลยอุ้ยเป็นงานมากมือนี้เลิศมือนี้จอย วันนี้นะคะเราก็ถือโอกาสนะคะเขาเรียกว่าละลายพฤติกรรมเนาะ ความตื่นเต้นกับซิมี่อยู่ละแต่ว่ากะละลายพฤติกรรมไปแล้วกันเนาะกะสิให้มันคลายเครียดไปในช่วงนี้
ใช่
อุ้ยกระตื่นเต้นอยู่ในเบิงกระจิกโดนทุกคนเบิงกระจิกแขนจิกขาคือตื่นเต้นอีหลี ตอนนี้ตื่นเต้นอีหลีนะคะอ่ะแล้วที่นี้ก่อนที่เราจะอ่าเข้าห้องผ่าตัดเนาะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยต้องอยากให้น้องคนสวยของเราขอบคุณทั้งบอสบิ๊กแล้วก็
แม่นค่ะ
บอสโนดอ่า
ใช่ค่ะอ๋อ หนู
อย่าหายอย่าหายอย่าหายอ๋อยัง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 
มีวันอ๋ออย่าอย่าอย่า หนูมีวันนี้ได้เออเป็นความความจริงแล้วมันเป็นความฝันของหนูเลยนะคะเพราะว่าหนูก็เป็นคนที่หน้าอกเล็กมา
อืม อืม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 
มาแต่ใดแต่ไรเนาะค่ะเนาะที่มีแบบว่าเอ่อทำนมเนี่ยบอแมนว่าสิมีเงิน
เป็นก้อนไปเฮ็ดเนาะอืม
เฮ็ดได้แมนเนาะค่ะเพราะว่าหนึ่งเรื่องความปลอดภัยเขาบ่ฮู้ว่าเขาสิเอาซิลิโคนแท้หรือซิลิโคนปลอมมาใส่ให้เขาจังซี่เนาะค่ะเห็นตามคลินิกคลินิกจังซี่เนาะเขาก็บ่ได้มีงบสูงขนาดนั้น
จ้ะ
แมนค่ะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณบอสโนตแล้วก็บอสบิ๊กเนาะค่ะเนาะที่ support หนูเนาะค่ะว่าแบบว่า เสริมความมั่นใจให้หนูมากกว่าเนาะค่ะมันมันก็ต่อยอดได้หลายๆอย่างทั้งในเรื่องของการความมั่นใจทำงานอะไรอย่างนี้เนาะค่ะเนาะเป็นผู้หญิงมันก็ต้อง
อืม ถูกค่ะ
มีแน่เนาะค่ะคุณพี่เพราะว่าเราเราก็ไม่ได้เอ่อทางสังคมอะไรเงี้ยลังเทียงเขาก็ไปพอแบบคนมาโอ้เป็นอย่างคือยืนหันหลังบอกกับเขาโดยเฉพาะพญากล่องวายุ
อืมค่ะค่ะ อ๋ออืม เออฝากถึงผู้ใดนี่อันนี้คือฝาก
พญากล่องวายุ
<laughs> เออ
เจ้าสิมาว่าน้องหันหลังบอกก็เจ้าบ่ได้แล้วเด้เออนับตั้งแต่มือนี้เป็นไต้ปน
เออ เออ เออเป็นต้นไป
เออนับตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไป
<laughs> เออ
เจ้าสิมาบอกแบบนี้ก็คอยบ่ได้อีกแล้ว
เออเออ
เออ นี่แต่ว่า
บอกพออีกบอกบอกอีกชั่วโมงนึงนี่บอกอีกจักชั่วโมงนี่บอกไปได้แล้วได้นี่
เว้าบ่ได้แล้ว
เออ
ก็คือจบแล้วแต่ว่าก่อนมาอ้ายอ้ายชายเราก็ให้กำลังใจเนาะค่ะอ้ายก็ว่าเฮ้ยน้อง
จบแล้ว อื ม
เฮ้ยดีใจน้ำเด้อเนี่ย
อื
อย่าสิอันโอ้ยอ้ายว่าโต
ม
ปังแน่นอนปังแน่นอนเลยสินะเพิ่นสไตล์เพิ่นนะคะให้กำลังใจน้องเพิ่น
อืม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  อ่าค่ะ ค่ะอุ๊ยน่ารัก
เพราะว่าหนูกับแบบว่าไปเย้ยเพิ่นว่าเจ้าสิมาว่าข่อยบ่ได้แล้วเด้จังซี่นะแล้วก็ว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเราก็ยิ้มแล้วก็
เออเออ
ให้กำลังใจน้องแมนค่ะ
อะอย่างสไตล์เราไปเนาะอ๋อค่ะ วันนี้ก็ สู้ๆจ้าเดี๋ยวก็สวยแล้วอุ้ยแต่ท่านได้เห็ดกับงามเหรอคุณแม่เบิ้งแม่ลูกสาวคุณแม่นี่
ขอบคุณค่ะ
อ่ะอย่างที่น้องบอกไปเลยก็คือซีมีมือหนีบ่ได้ถึงซีมีใดแต่กะต้องใส่เวลาของเจ้าของหลายเติบเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อ่ะก็อย่างที่น้องบอกมันถูกเลยว่ามันต้นทุนคนเฮาเกิดมาบ่คือกัน
ใช่ค่ะ
ลังเทือเฮาก็อยากเฮ็ดแต่บ่รู้ว่าเฮ็ดแล้วสิเป็นจังใด
แมน
สิเฮ็ดดีหรือบ่ดีจังใด
แมน
แล้วสิมีเงินก่อนไปเฮ็ดบ่อ่าอันนี้คือเราถือเลยวันนี้ก็ถ้าบ่มีผู้บ้านฟินแลนด์เนาะบอสบิ๊กเราก็อาจจะไม่ได้มีวันนี้
แมน ใช่
พี่ๆทุกคนอาจจะบ่รู้จักในนามน้องแอนนี่โตเกียวมิวสิก
แมนค่ะ
อ่ะถ้าบ่มีบอสโนตว่าเป็นผู้สนับสนุนให้กะอาจสิบ่ได้เฮ็ดเร็วป่านนี้หรือตัดสินใจเร็วป่านนี้แล้วก็
แมนค่ะ
มั่นใจในโรงพยาบาลป่านนี้แม่นบ่อ่าเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะตามที่น้องแอนนี่บอกเลยขอบคุณทั้งบอสบิ๊กบอสโนตหมอวินทุกๆคนและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยขอบคุณใครคะ
ใช่ ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะเด้อที่เป็นกำลังใจให้ทางเอ่อบ่ว่าสิเป็นนั่นโรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม แล้วก็เอ่อบอสบิ๊กหรือว่าทางโตเกียวมิวสิกเนาะค่ะเนาะเอ่อขอบคุณหลายๆเนาะค่ะถ้า บ่มี เอฟ ซี ก็คงสิบ่มีมื้อนี้คือกันค่ะเพราะว่า เอฟ ซี ก็เป็นส่วนหนึ่งในการเอ่อจังซี่เนาะค่ะเนาะแม่น
อืมใช่เป็นแรงผลักดันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้เหมือนกันนะ
ใช่ แม่
ที่ทำให้เรามีชื่อเสียงในวันนี้
แม่น
และคนสุดท้ายอยากให้พูดถึงเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณหมอืวินสุดหล่อนะคะ
อ มเครียดเด้แต่เบาๆให้นี่คือสิเครียดอยู่ด้วยเด้นี่
เออ ขอบคุณหมอวินสุดหล่อนะคะไม่ลืมแน่นอนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวหนูยังไงก็ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะว่า
อ่ะอื ม อืมอ่า อืม
ทางโรงพยาบาลก็คือเป็นโรงพยาบาลของหมอวินเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอัน
ใช่อ๋อ
<laughs> เขามาโรงพยาบาลเพิ่นเฮาสิบ่เว้าฮอดเพิ่นบ่ได้เด
เออ บ่ได้เด้นี่มีเครียดเอาถ้าสมมติว่ามือนี่ไล่แล้วบ่ได้ยินซื้อหมอวินนี่เอาแล้วคือเครียดแล้วคือไล่สดแล้วเด้นี่ที่ไล่สดมาแล้วเด้นี่
้ แม่นค่ะ <laughs> ขอบคุณพี่หมอวินสุดหล่อด้วยนะคะ
อ๋อสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
ขอบคุณ ใช่ค่ะ <laughs> ขอบคุณที่ให้อีหลามาเสริมนมในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
อืม
จังใดก็ขอให้โรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม ปังๆยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อค่ะเดุ้
โอ้สาธ
อลูกค้าขอหลายๆเด้อค่ะ
สาธุสาธุ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะก็พ่อหอมปากหอมคอนะทุกคนเนาะสวัสดีทุกคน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 ที่เข้ามาดูด้วยนะคะมือนี้เข้ากามาวาวแบบจ่อยๆกันขึ้นมานั่นละทุกคนค่ะแล้วก็วันนี้นะคะในนามของไอเองนะเป็นตัวแทนไลฟ์สดตัวแทนการตลาดตัวแทนของโรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม นะคะทุกคนค่ะต้องก่อนอื่นเลยขอบขอบพระคุณมากๆสำหรับทางบอสบิ๊กเองแล้วก็ค่ายโตเกียวมิวสิกและที่สำคัญขอบคุณน้องแอนนี่และที่สำคัญไปกว่านี้ขอขอบคุณทุกๆคนค่ะที่เป็น เอฟ ซี ทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกแล้วก็น้องแอนนี่เองขอบคุณที่เข้ามารับชมกันเข้ามาแชร์เข้ามาพูดเข้ามาจอยกันนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนค่ะฝากทางเพจเราไว้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะลูกค้าใครได้โปรโมชั่นอย่างที่น้องบอกเนาะสามารถติดตามทางไลฟ์สดนี้ได้นะคะโปรโมชั่นไลฟ์สดจะไม่เหมือนกับ ราคาเพจแล้วก็ราคา walk in เพราะฉะนั้นใครอยากได้ราคาดีๆนะคะในไลฟ์สดนี้เรามีให้ทุกวันและวันนี้นะคะทุกคนขาใครที่อยากจะติดตามตอนต่อไปอ่า
ใช่ เออ
ติดตามตอนต่อไปของเจ้าตะหนูน้อยของแม่ๆทุกคนอ่าแต่จะไม่น้อยอีกต่อไปแล้วใช่ไหมเออจากที่เป็นสาวน่ารงน่ารักต่อไปจะเป็นสาวที่แอบแซ่บนิดนึงแล้วเออจากที่เป็นน้องที่หันหลังบอกกับอ่ายวติตอนนี้นี่สิหันหน้าเข้าหาอายแล้วนะคะยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจและก็ดูเราตอนนี้ฝากทั้งน้องแอนนี่ฝากทั้งโรงพยาบาลเราฝาก
เว้ย เออ
อาร์ ไอ ไว้ด้วยนะคะน้องแอนนี่โตเกียวมิวสิกแล้วก็ อาร์ ไอ เค อาร์ เอ็ม อ่าอีหยังก่อนนะลืม เค อาร์ เอ็ม อีหยังก่อนฮึ
อีสานนครศิลป์
อีสานนครสิงห์แอนมานิดฝากติดตามไว้นำนะคะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราต้องไว้เจอกันในตอนหลังหลังเราต้องไลฟ์สดไหมคะอุ๊ยอุ๊ยทุกคนแอบกระซิบนะคุณพี่อันนี้ก็คือแบบว่าเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดแบบติดตามสถานการณ์แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอุ้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงใกล้ชิด
เออนี่ ค่ะใช่ ทุกคน ทุกคนค่ะทางไลฟ์หนูนะคะอ่ะ
เออ อืม
ตอนที่ว่าหนูผ่าตัดอาจจะไม่ได้อัปเดตอะไรมากนะคะให้ทุกคนมาติดตามทางเอ่อเอ่อเพจโรงพยาบาล
อ่า
เคอาร์เอ็ม
เยี่ยม
เนาะค่ะเนาะทุกคนค่ะ
อีหล่าเอาไปเลยสามเต้า
เสียไอ คนหรือหมาหน่อย
โอ๊ย
อันมาติดตามทางเอ่อเพจโรงพยาบาล KRM ได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ๆเพิ่นสิอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะทุกคน่
อ่า ใช
เอ่อขอบคุณ
อ่ะซี่เต่าแล้วตอนนี้ซี่เต่าเบาดี
โอเค
เอาไปซี่เต่า <laughs> โอเคค่ะทุกคน ยังไงนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลย เดี๋ยวเราจะติดตามกันและสถานการณ์อัปเดตยังไง เราจะอยู่ในแฟนเพจนี้เนาะสำหรับนี้นะคะ น้องแอนนี่โตเกียวมิวสิกและไอ KRM อีสานนครศรีแอนมานี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
เออเออ
วันนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ